ได้ยินเสียงนกใช่ไหม หืม ไหนนกอยู่ไหน มีนกไหม นกอยู่ไหนเนาะ ขนม ไหนนกอยู่ไหน หืม ไป ไป มีนกไหม ไหนนกอยู่ไหน ไหน ไปแล้วนกก็ไปแล้ว นกก็ไปแล้ว ปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้ว ดูดูดู ดูดูเอา เอาเอาเอา จะไปไหนชานม หืม ชานมปีนอีกแล้ว ลงมาแล้ว ชานม จะไปไหนน่ะฮะจะไปไหน ชานมจะหนีเที่ยว ชานมจะหนีเที่ยวใช่ไหม ฮะ ดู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  จะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยประตูหนีบนะ ชานมลงมาเร็ว เดี๋ยวประตูหนีบปิดแล้วปิดแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยประตูหนีบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูดูเดี๋ยวเขาจะทำยังไง ตกนะ ลงมา เอาเอาเอาเนี่ยเนี่ยมาฝั่งนี้มา มามามา เอาสิสิจะลงยังไง สิจะลงยังไงเนี่ย เอาเอา อ่ะ ชาบู ชาบูมาดูสิเนี่ยชานมน่ะ ชานมลงไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยทุลักทุเล ชาบู ชาบูเอาชาบูไม่เข้าไม่เข้าละปิดละปิดละ ชานมเป็นอะไรนะเมื่อกี้น่ะฮะ ฮะ ใช่ไหม ชานมดื้อใช่ไหมซนใช่ไหม ซนใช่ไหม ปีนไปทั่วเลย ชาบู